สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววิชุดา ศิริมานะ ม สี่ทับเจ็ด เลขที่ สิบแปด ประวัติพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี หรือคอซิมบี้ ณ ระนอง พระยารัษฎานุประดิษฐ์เกิดที่จังหวัดระนอง เมื่อวันพุธ เดือนห้า ปีมะเส็ง พศสองพันสี่ร้อย เป็นบุตรชายคนสุดท้องของพระยารัตนเศรษฐี หรือคอซูเกียน ชาวจีนฮกเกี้ยนที่ได้รับบรรดาศักดิ์เลื่อนฐานะจากพ่อค้าเป็นขุนนาง และมีมารดาชื่อนางกิ้ม ท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อายุรวม ห้าสิบหก ปี พระยารัษฎานุประดิษฐ์เริ่มรับราชการในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อ พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดยพี่ชายคือพระรัตนเศรษฐี หรือคอซิมก๊อง เจ้าเมืองระนองขณะนั้น เป็นผู้นำตัวไปถวายเป็นมหาดเล็ก และได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นที่หลวงบริรักษ์โลหะวิสัย ผู้ช่วยเจ้าเมืองระนอง แล้วเลื่อนเป็นที่พระอัสดงคตทิศรักษาเจ้าเมืองกระบุรี ต่อมาเมื่อ พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ได้แสดงความสามารถในการสร้างบ้านบำรุงเมืองให้เป็นที่ปรากฏ จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้เป็นพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี เจ้าเมืองตรัง เมื่อ พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม และใน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โปรดเกล้าให้เป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต ผลงานที่สำคัญ หนึ่ง ด้านการปกครอง หลักพ่อปกครองลูก ยึดหลักในการแบ่งงาน จัดตั้งที่ว่าการกำนันขึ้นเป็นแห่งแรก สอง ด้านการส่งเสริมอาชีพราษฎร มีอุปนิสัยบำรุงการค้า ย้ายจากตำบลควนธานีไปตำบลกันตัง ด้วยเหตุผลที่ว่ามีทำเลการค้าที่ดีกว่า และเป็นบิดาแห่งยาง ได้นำต้นยางพารามาปลูกที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เป็นครั้งแรก สาม ด้านการคมนาคม ให้ความสำคัญกับการสร้างถนน สี่ ด้านการรักษาความสงบและปราบปรามโจรผู้ร้าย สร้างความคิดใหม่ราษฎรทุกคนต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่ในการปราบปรามโจรผู้ร้าย ห้า ด้านการศึกษา ถึงแม้พระยารัษฎานุประดิษฐ์เขียนหนังสือไม่ได้ แต่ท่านก็พยายามสนับสนุน คือให้ใช้วัดเป็นโรงเรียน คัดเลือกบุตรหลานข้าราชการผู้มีสกุลไปเรียนภาษาอังกฤษที่ปีนัง หก ด้านสาธารณสุข บังคับให้ราษฎรดูแลบ้านเรือนให้สะอาด สุดท้ายนะคะ เหตุผลที่ประทับใจ หนึ่ง ท่านมีความเป็นผู้นำ คือไม่ทอดทิ้งราษฎร สอง เห็นคุณค่าของทรัพยากรมนุษย์ คือสนับสนุนการศึกษา สาม มีความรับผิดชอบ สี่ มีความอดทน คือใช้ความพยายามในการเปลี่ยนความคิดของราษฎร